ความรู้สึกที่มาในค่ายในวันนี้นะครับ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากครับที่โรงเรียนได้พามาที่ค่ายอย่างนี้ครับ เพราะว่า งานที่ได้ทำได้พัฒนาวันนี้ครับ มัน มันเหนื่อยมากครับ แล้วก็แต่ว่ามีอาจารย์ท่านหนึ่งก็บอกว่า ถ้างานมันเหนื่อย แต่ว่าถ้าใจเราไม่เหนื่อย ถ้าใจเรารักสุดท้ายเราก็ต้องทำให้มันสำเร็จได้ครับ ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับ แล้วก็สำหรับความรู้สึกของที่ได้มาเรียนในโรงเรียนตะกั่วป่าเสนานุกูลนะครับ รู้สึก ภูมิใจแล้วก็โชคดีมากๆครับ ที่ว่าได้มีอาจารย์ ในหลาย ๆ ท่านนะครับ ได้เล็งเห็นความสำคัญในตัวของผมนะครับ แล้วก็ในอนาคตนะครับจะ เมื่ออาจารย์ให้ความสำคัญกับผมนะครับ ต่อไปผมจะให้ความสำคัญกับคนรุ่นหลังๆต่อไปเหมือนกันครับ ไม่ว่างานที่จะทำจะเป็นงานอะไรนะครับ แต่ว่าในทุกๆงานก็มีค่าในตัวของมันนะครับ ก็เลยอยากจะทำให้ มันสมกับที่เราได้รับมาครับ แล้วก็สำหรับ เพื่อนๆนะครับ ออยู่ด้วยกันมา สี่ถึงห้าปีแล้วนะครับ ก็ รู้สึกดีใจมากๆครับ เวลามีปัญหาหรือว่าเวลาเจอเรื่องอะไรนะครับ ก็ แก้ปัญหาแล้วก็มีความสุขไปด้วยกันนะครับ ถ้าให้เกิดให้เรื่องนะครับว่าอยู่คนเดียวในโลกกับอยู่เพื่อนๆแล้วเจอปัญหา ผมยอมเจอปัญหาแล้วก็แก้ปัญหาไปด้วยกันครับผมครับ